นะครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้พาเที่ยวข้างสิงห์เวดดี้ครับผม เที่ยวข้างบ่อปลาครับ แผ่นดินแยกครับผม นี่ทางนั้นก็สิเป็นหม่องขับไปบ่อปลาครับ หม่องตกปลา ทางนี้ก็หม่องจอดรถครับผม แมงเริ่มอาละวาดแล้ว ทางนั้นเป็นหม่องกางเต็นท์ครับผม มีห้องนอนห้องน้ำกางเต็นท์กันนอนแถวนั้นนะครับ ย่างเลยพี่น้อง ทางเป็นแผนที่ครับผม เข้าป่าครับผม ป่าต้นสนครับ กำลังย่างมาได้เติบหนึ่งแล้วพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศครับ <laughs> มื้อนี้ บันไดเป็นบันไดหินเด้อพี่น้อง ครับ ข้ามสะพานน้อยพี่น้อง <laughs> เริ่มสิเข้ามาใกล้แล้วครับ มาแล้ว เป็นสะพานใหม่มาแล้วครับ ใกล้ถึงน้ำตกน้อยแล้ว ตอนนี้เฮาก็ย่างอยู่ในร่องที่ว่าแผ่นดินแยกครับผม เขาเฮ็ดเป็นทางเข้ามาพี่น้อง ทางนี้ฝั่งตรงข้ามกับวังหันครับ วิวสวยงามครับ ฟังเสียงน้ำตกพี่น้อง วันนี้เก็บบรรยากาศครับผม แถวบ่อปลาครับ ย่างไปอีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นหม่องโยนเหรียญพี่น้อง น้ำใส น้ำพวกนี้กินได้ครับ น้ำธรรมชาติเย็นจ้าจานเลย
ไม่ขยับออกไป
บรรยากาศคนก็หลายอยู่พี่น้องจับกันเป็นคู่
เอาโฟกัสเหรอ
มื้อนี้อากาศบ่มีแดดครับอากาศครึ้ม เหมาะสำหรับตกปลาเลยมื้อนี้แดดบ่แห้ง แต่บ่ได้ไปครับว่าสิวางมือแล้วอยู่นี่ก็ใกล้บ่อปลาแล้วบ่ได้เอาเบ็ดมาครับ ว่าหันมาเต็มบ่เนาะพี่น้อง <laughs> ผมย่านบ่เต็มครับ <laughs> เริ่มปรับหน้าจอเต็มเนาะ
อยากไปยืนอ่ะ ไหนให้
เอาไหมเอาไหมครับผมหน้าจอย่านบ่เต็มครับว่าหัน น้ำก็ใสเลย
ปิดทำไมใหญ่จังเลย
อยู่ใกล้แห้งครับ
กล้องว่าปิดหน้าใหญ่มาก
ทางเทิง
หน้าป้าปิดก็
ซูมไหม
เอามาว่าพี่ต้องไปยืนนั่งตามคน
<laughs> ครับเก็บบรรยากาศครับผม บรรยากาศครับผม รองเท้าระวังมือนะครับห้ามปีนห้ามอันนี้ครับผมเขาบอก ถ้าผมเป็นป้ายห้ามปีนในก้อนหินครับผมย่านมันหล่มใส่ ย่านไหลใส่ครับ เป็นห้อยแผ่นดินแยกครับผมยางครับไม่ได้ห้อยแผ่นดินแยกเราสิเป็นน้ำตก นะครับ
เออ
นี่ครับ
เอาถ่ายรูปสามคน
ถ้าผลอีกทางหนึ่งครับผม
ถ่ายที่ไหนถ่าย
ถ้ายางไว้ผล นี่ เราว่าเนี่ยหาพาจิโน่ที่ตกปลาอีกครับ ขับรถ อีก100 กว่าโลครับผมมื้อนี้วันจันทร์ครับ นี่มุมหนึ่งครับ ฟังเสียงบรรยากาศธรรมชาติครับผม
หามันกินได้
เห็นไหมครอบครัวคนตกลงไปดีนะที่ตกลงไปมันไม่ตรงลึกแบบ
ดอกเหลืองครับผม
มาก
โอ้ใบพักอันนี้บ่บ้านเฮาพี่น้องคือบ่ผักในบวกงัวบวกควายครับบวกควาย ใบอันนี้อย่างว่าเขากินกับป่นไหมพี่น้องคือว่า ใบคือกันบ่ครับ <laughs> ตัวนี้ก็เป็นผักส้มนะครับที่ว่าเก็บแกงใส่ปลาครับผม นี่ครับ กินได้ครับผม ใบตัวนี้กินได้เด้อ นี่ครับมันสีส้มได้เหรอนี่ ใบแกงใส่เห็ดใส่ปลาครับนี่ใบตัวนี้ สมัยตะกี้บ่กล้ากินครับหมู่พาหย่ำก็เลยฮู้ว่ามันเป็นใบส้มครับมาแกงใส่ปลา แกงใส่เห็ดแซ่บ โอ้ใบส้มหลายอยู่ตัวนี่ นี่ครับคือว่าพี่น้องก็ใบอันนี้ครับผม ใบอันนี้ในบัวคุ้ยบ้านเฮานะ คล้ายๆกันวะ สองคนไปก่อนละ จ่อแฮงบ่พี่น้อง <laughs> เนี่ยข้างหลังครับ ย่างเติมนึงครับผม
Ja. En de tweede keer heb ik er een man voor.
นะครับทางเป็นทางหนึ่งครับผมแต่ว่ายางไกลเติบครับ <laughs> หลังจากเขาออกจากทางนี้มาแล้ว เป็นทางเป็นน้ำตกทางเป็นทางโยนเหรียญครับผมเป็นหนาผา กลับมาโหลดแล้วพี่น้อง แล้วหาได้พาชิโน่ไป ทางบ้านลุงครับขับรถอีก100 กว่าโล บ่แม่น100 โลดอก100 กว่าโลละ ออกจากนี้ก็ประมาณ สิเกือบ70แล้วครับแล้วก็ต่อออกไปบ้านลูกอีก ประมาณ30-40ครับผม เดี๋ยวสิไปแล้วครับผมเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องครับสำหรับเก็บบรรยากาศครับ แม่งกับอาละวาดแล้วขนาดบ่แดดด้วยนี่แม่งยังอาละวาดอยู่ เพราะมันอยู่ในป่าครับผมอยู่ข้างป่า นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ